นส่งอุ้ม
อุ้มครับ
หลิงออมค่ะ
หลิงออมลงแล้ว หลิงออมเตะนะฮะอุ้มรักษาประตูครับ
เป็นคู่ที่น่าจับตา
เอาล่ะ
หลิงออมจะเตะกันยังไงแค่คิดก็ฟิน
ห ลิงออมจะมีอะไรหวานๆแบบคู่อื่นเขาไหมฮะมีไหมมีไหม ยังไง
แป๊บนึงลูกเอ้ยแต่ละเอ้ยอย่าเพิ่งเอ้ยเขายังไม่ได้
ยังไง ยังไงยังไงยังไง
นกหวีดใจเย็นๆใจเย็นๆ โอ้ยแต่ละ อ่ะ แป๊บนึงหลิงออมใจเย็นๆลูกรอเสียงนกหวีดแป๊บเดียว
หลิงออม อุ้มสู้ๆนะฮะหลิงออมสู้ๆนะครับ
ถูกต้อง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่
รอฟังเสียงนกหวีดด้วยนะฮะ
โอเค
ใจเย็นนะฮะ
เอาแล้วนะ เอาแล้วนะรอฟังนะ เอาละ อะไรอ่ะ เออนี่ เอ้
ยังไง
ยโอ้ยล้มท่าเดียวกันโถ โอ้ยไม่เป็นไรลูก โอ
โอ้เค
ยตาย
อ่ะตอนนี้นะฮะ
โถ
แดง4-2นะครับแดงนำ 4-2 Red Team ส่งเสียงมา
โอ้ my god โอ้ my god
เอาละครับ คู่หญิงของเรานะครับจบลงไปแล้ว
ว่องไว
เหลือนักกีฬาชายแล้วฮะ
ถูกต้องค่ะ
มาผู้จัดการทีมของเรา ต้องทำงานต่อฮะ
เป็นยังไง
เราจะเริ่มจากทีม